สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องสวนตาก้าน นะครับวันนี้เราอยู่ที่สวนตาก้านปากช่องนะครับนำเสนอการปลูกทุเรียนในภาคอีสานตอนที่ เจ็ด การเตรียมความพร้อมสำหรับทุเรียนที่จะออกดอกและติดผลปีแรก สวนตาก้านนะครับเราปลูกทุเรียนกันมาครบห้าปีแล้วนะครับ เราก็เลือกที่จะเอาไว้ผลผลิตนะครับให้ออกดอกออกผลได้แล้ว เราจะดูอย่างไรที่ให้เห็นว่าทุเรียนนั้นพร้อมจะออกดอกและติดผลนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมาดูก็คืออายุปีนะครับทุเรียนนะครับอย่างต้นนี้มีอายุห้าปีขึ้นนะครับก็พร้อมที่จะออกลูกแล้วอันนี้เป็นหมอนทองนะครับสิ่งแรกก็คือที่เราจะต้องมองก็คือเรื่องความสมบูรณ์ของต้น ขนาดต้น นะครับขนาดกิ่ง นะครับที่พร้อม นะครับที่จะให้ผลผลิตนะครับขนาดกิ่งนั้นมีความสำคัญก็คือถ้ากิ่งเล็กมากเกินไปก็จะทำให้ทุเรียนนั้นหลุดร่วงง่าย กิ่งนั้นไม่สมบูรณ์พอเราตัดผลแล้วกิ่งอาจจะตายได้เหมือนกันขนาดต้นถ้าต้นไม่พร้อมนะครับที่จะมีปริมาณผลผลิตในปีแรก นะครับต้นก็จะเกิดการที่เขาเรียกเสียศูนย์ก็คือเสียธาตุอาหารในลำต้นทำให้ต้นนั้นเหี่ยวเฉาได้ง่าย สำหรับการที่จะให้ทุเรียนนั้นออกดอกออกผลนั้นนะครับสิ่งแรกก็คือการ งดน้ำ นะครับการงดน้ำนั้นเป็นเทคนิคของนนทบุรีก็คือการที่ให้ทุเรียนนั้นเกิดภาวะการขาดน้ำนะครับ ช่วงฤดู อากาศเริ่มเย็นเริ่มมาก็ใช้วิธีการงดน้ำอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการใช้สารเปิดตาดอกหรือสารกระตุ้นในการที่ออกดอกนะครับพวกนั้นก็คือใช้ ฉีดนะครับเปิดตาดอกนะครับเพื่อให้ปุ๋ยนั้นไปกระตุ้นการสะสมอาหารตามกิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ตามต้นเพื่อให้เกิดตาดอกออกมานะครับสำหรับสวนตาก้านเราเองนะครับเราใช้ทั้งสองวิธีก็คือการงดน้ำแล้วการกระตุ้นโดยการฉีดยาเปิดตาดอกเพื่อให้ทุเรียนนั้นออกดอกสมบูรณ์ทุเรียนก็จะไม่เหี่ยวเฉาจะไม่เกิดอาการใบไหม้หรือใบเหลือง ทำไมเราถึงต้องใช้ทั้งสองวิธีนะครับถ้าเกิดเราใช้วิธีการงดน้ำอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่ออกดอกออกผลก็ได้ เนื่องจากสภาพอากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว ถ้าเราใช้สารเพียงอย่างเดียว นะครับ จะต้องทำให้เราเนี่ยใช้ปริมาณสารเคมีเพิ่มมากขึ้นนะครับจำนวนเยอะขึ้นแล้วก็จะอาจจะทำให้ทุเรียนนั้น แตกใบอ่อนพร้อมกับดอกได้ สำหรับสวนตาก้านที่ปากช่องนี้นะครับสวนตาก้านเราใช้ทั้งสองวิธีอย่างที่บอกแต่ต้นนะครับก็คือการที่เราดูเรื่องของขนาดต้นนะครับดูอายุต้นดูความสมบูรณ์ของต้นดูใบพร้อมแล้วนะครับสวนตาก้านก็จะทำความสะอาดโคนก็คือการเก็บใบไม้ใบหญ้าออกจากโคน จากการที่เราเก็บโคนเสร็จฝาดโคนเรียบร้อยเราก็ แต่งต้นนะครับก็คือการแต่งกิ่งให้สะอาดเหมือนกัน นะครับจากนั้นก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับที่สวนตาก้านจะใช้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด หลังจากที่เราได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้วิธีการงดน้ำนะครับก็คืออย่างที่เราจะงดน้ำเจ็ดวัน นะครับหลังจากที่เรางดน้ำเจ็ดวันแล้วเราค่อยสังเกตว่า ตานั้นออกไหมนะครับแล้วเราก็ลดน้ำเจ็ดวัน นะครับถ้าตายังไม่ออกมานะครับเราก็งดน้ำอีกเจ็ดวัน นะครับพองดอีกเจ็ดวันทีนี้ตาดอกเริ่มออกให้เราเห็นนะครับอพอตาดอกออกมาแล้วเป็นตาปูแล้วเราค่อยเริ่มลดน้ำต่อไป ให้สม่ำเสมอ สำหรับปัญหานะครับของการปลูกทุเรียนในภาคอีสานขณะที่ออกดอกและให้ผลนั้น นะครับเราจะมีโจทย์ของเราอยู่ก็คือศัตรูพืช ก็จะมีเรื่องของเพี้ยไก่แจ้แล้วก็เพี้ยจักจั่นฝอยนะครับสำหรับเพี้ยไก่แจ้นั้นจะโจมตีนะครับช่วงที่ทุเรียนเป็นดอกนะครับระหว่างดอกเป็นตีนหนูนั้นจะมีเพี้ยไก่แจ้เข้า ดูดน้ำเลี้ยงนะครับอาจจะทำให้ดอกหลุดร่วงได้ส่วนเพี้ยจักจั่นฝอยนั้นจะเข้าโจมตียอด นะครับทำให้ความสมบูรณ์ของต้นนั้นน้อยลง นะครับทำให้ทุเรียนนั้นอาจหลุดร่วงได้ง่าย สำหรับการป้องกันนะครับก็คือฉีดยาคุมเพื่อให้ไม่เข้าโจมตีทำลายดอกและใบทุเรียนสำหรับอากาศที่ท้าทายในภาคอีสานนะครับจะมีอากาศร้อนมีฝนตกมีอากาศหนาวนะครับถ้าอากาศร้อนนะครับ ก็คือจะทำให้ดอกฝ่อได้ง่ายวิธีการแก้ไขก็คือการฉีดยานะครับกับการเพิ่มปริมาณน้ำช่วงระยะเวลาที่ทุเรียนกำลังออกดอกนั้นเกิดฝนตกน้ำฝนมีไนโตรเจนเยอะก็อาจจะทำให้ดอกนั้น กลายเป็นใบได้ง่ายนะครับหรือแตกเป็นยอดอ่อนขึ้นมาแทน วิธีการแก้ไขของเราก็คือต้องฉีดปุ๋ยบำรุงเพื่อให้ดอกนั้นสมบูรณ์และโตเร็ว ในขณะเดียวกันถ้าเกิดอากาศหนาวคำแนะนำก็คือ เราควรให้น้ำเพิ่ม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับต้นที่กำลังจะออกดอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เราพามาดูต้นที่พร้อมจะออกลูกปีนี้แล้วนะครับ กิ่งเนี่ยดูนะครับกิ่งสมบูรณ์ทุกกิ่ง นะครับพร้อมที่จะให้ผลผลิตในปีที่ห้าแล้วครับ นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์กำปั่นพวงนะครับพร้อม ที่จะออกดอกปีนี้ดูทรงพุ่มสมบูรณ์นะครับ กิ่งนะครับลักษณะต้น พร้อมที่จะให้ผลผลิตในปีนี้แล้วนะครับ นะครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่สวนตาก้านปากช่องนะครับดูทุเรียนที่พร้อมจะออกดอกออกผลผลิตในปีนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับท่านที่สนใจในการปลูกทุเรียนสามารถติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทุเรียนนนท์ ดอท คอม Facebook หรือ YouTube สวนตาก้าน ทุเรียนนนท์นะครับ แล้วเรายังมีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อได้คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ดี ยู สองห้าหกสี่ นะครับเรายังมีคลิปที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวนตาก้าน ทุเรียนนนท์ สำหรับวันนี้นะครับ ขอทุกท่านปลูกทุเรียนอย่างมีความสุข สวัสดีครับ